ครับเพื่อนๆ อากาศวันนี้ครับ ร้อนมากครับ ร้อนจัดครับ ไม่มีวี่แววฝนจะตกเลยครับ ขาดวี่แววครับ สงสัยจะไม่ตกแล้ว จากคำเล่าลือว่าพายุจะมาฝนจะมาแล้วครับ ร้อนจริงๆครับ มองฟ้ากระไดหัวใจแทบพัง ไม่อยากจะฟังเสียงนกหวีดดังวิ่งชนกันโครม เดินแทบดินฟ้าถล่ม บังนอนเกลือกกลิ้งโคลนตมปวดร้าวระบมทั่วทั้งกายา ลาแล้วแก้วตาขอลาเจ้าไกล โอ้ยอดดวงใจขอห่างเข้าไป2 ปีแก้วตา คอยก่อนนะขวัญชีวา เมื่อพี่ห่างเหินเจ้ามาวันเจ้าแก้วตาไม่หมายคอยเจอ ทุกวันนั้นต้องฝึกฝน เหงื่อไหลน้ำตาพี่หล่น พี่ยอมทนเพื่อเธอ ยังฝังใจอยู่เสมอ จึงได้แต่พร่ำแต่เพลอ ละเมอไปตามสายลม ถึงแม้คุณพ่อน้องเป็นนายพัน แต่พี่ยังฝันไม้เด็กไม้ปองน้องมาแนบชม บุญ พี่มีน้อยจึงตรม เลยแต่งเพลงร้องตามลมหวังคิดเชยชมแต่น้องนางเดียว ทุกวันนั้นต้องฝึกฝน เหงื่อไหลน้ำตาร่วงหล่น พี่ยอมทน เพื่อเธอ ยังฝังใจอยู่เสมอ จึงได้แต่พร่ำแต่เพลอ ละเมอไปตามสายลม ถึงแม้คุณพ่อน้องเป็นนายพัน แต่พี่ยังฝันไม้เด็ดไม้ปองน้องมาแนบชม บุญ พี่มีน้อยจึงจม เลยแต่งเพลงร้องตามลมหวังคิดเชยชมแต่น้องนางเดียววาซานฝากด้วยนะครับฝากทวีบ่าววีครับทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะครับวาซาน